สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องของพ่อกับ ซ่องชะนีป่า บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ๋ย เฮาสิเมื่อพุ่นแหละทางบ้านโนนสูงพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ย สิเมื่อ เอาบักแตง เอาบักแตงไปฝาก ไปผ่ากันพุ่นแหละ บ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ๋ยเฮาสิไปฝากบ้านหลังสีเขียว เมื่อก็น้องหนัดสองคนพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศจะตกดินแหละแหละแดดจะตกดินพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงบีบแกใส่ น้องนัดมันบีบแกใส่อ่ะ ยามแรงพี่น้องชมวิวยามแลงนำกันเด้อ อันนี้ฮักทอดครัวพี่น้องเอ้ย ครัวบ้านป่าพี่น้องครัวบ้านป่า โอน ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ นี่สมสื่อว่าบ้านป่าแล้วพี่น้องออกจากบ้านป่าก็เด้อบัดนี้เด้อ น้องหนัดเป็นคนขับรถเอง <coughs> ชมวิวบรรยากาศยามแลงพี่น้องยามแลงก็สิเป็นแบบนี้แหละแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งแห้ง ใบไม้กำลังเริ่มหล่นแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ใบไม้หล่นคนก็สิบ่ค่อยสบายปานใด ต้องดูแลสุขภาพ ทุกๆคนก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อยเด้อ <coughs> นี่ ก็กำลังกำลังสิฮอดสามแยกพี่น้อง นี่สามแยกอันหนึ่งไปหนองนกเขียนสามแยกอันหนึ่งไป บ้านน้องแต้พี่น้องสามแยกอันหนึ่งไปนาการพี่น้องเอ้ยบ้านป่าคือบ้านนาการเนาะ <coughs> นี่เอาแยกลงทางใต้ เรียบขวามือตะเวนพี่น้องตะเวน นี่ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้ว หนทางเพิ่นเฮ็ดใหม่ก็ดีอยู่ได้พี่น้องนี่เพิ่นเอาดินหินมาใส่มันก็เออก็ดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายามพ้นก็คือขี้ต้มเหมือนเดิม ยามแล้งก็แบบเที่ยวม่วนอยู่ คันรถใหญ่มากก็บ่ม่วนปานใดพี่น้องเอ้ย ขี้ดินก็สิเต็มหน้าเฮาเนาะ <coughs> พูนว่าพื้นปึ๊บพี่น้องว่าว่าขี้ดินสิเต็มหน้าเฮา ก็มาพอดีรถใหญ่อยู่ทางหน้าพี่พี่น้องเอ้ยนี่ อาโตขี้ดินสะบะโพดโพทะน้องนัด อือหือ อืม เต็มเลย ผู้ใดสระผมมาใหม่ๆก็โดนแบบนี้แหละ อันนี้ อันนี้ใกล้สฮอดบ้านน้องแต้แหละพี่น้อง นี่ บรรยากาศทงไห่ทงนาบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นแบบนี้แหละ คันได้เข้าในเมืองก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเข้าในเมืองคือว่าแหละ อืม หัวเฮือนเพิ่นก็สิเฮ็ดอ้อมเฮือนไผเฮือนมันแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ น้องแม็กพาลุยไปลุยพี่น้องใส่ใส่บีบี ใส่บีไว้แล้วเด้อ สนีข้างล่างแค่เนี่ยแต่สนีอ้วนเนาะ แล้วแบบว่าจุดจอด ถ้าจะโตอ้วนเนาะถ้าผมมีง่ายๆพี่น้องเอ้ยน้ำหนักขึ้นแต่ละมื้อโอ้ มาพอเรียนน้องอาเต้เลยพี่น้อง เรียนน้องอาเต้แล้ว โอ้ ขามาจะมาแวะร้านค้าเพิ่นก่อน โอ้ก่อนเพิ่นไว้ปูนไว้นั่นไว้นี่ แหม ใกล้สวัสดีบ้านหลังสีเขียวแล้วพี่น้อง โอ้โหมีคนอยู่เฮือนบ่นานๆเฮาก็บ่ได้มาแต่เฮิงก็บ่ได้มา พอหน้าเพิ่นบ่อยู่เนาะเฮาก็บ่ค่อยได้มาดอก แต่เก่ามาก็สิเห็นแม่แม่เฒ่านั่ง คือแบะลายใช่ปะ บรรยากาศอยู่บ้านหลังสีเขียว เฮามายามแลงๆพี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> เออต้นโพธิ์เนี่ยมันเกิดเองเนาะ ของแน่นี่พี่น้อง ต้นโพธิ์เกิดเองในเหงาพอออก อืม พักเพิ่นก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุหลักยังมา
หลักแตงเข้ามาตัวเองบ่ได้ปลูกแต่ว่าหลักมา
ว่าแล้ว ล่างแล้ว
ล้างแล้วกินได้แตงน้อย
ล้างแล้วจ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีค่ะผู้ชมอืม ปลอดสารนะโซ
โอ้ยปลอดสารเก่งมากบ่ได้มียา
เจดามมาหมักแตงกับไปกินนะเฮ้ยกับข้าว
กับป่นกับแจ่ว โอ้เจดามก็ได้พูดพูดได้พี่น้อง
เป็นได้แซ่บอยู่บ่
อืมกรอบดีเนาะ
ยำกรอบๆเลย
ก็เอาเดียว มันว่าสิเก็บมาเพิ่มโอ้ยบ่เพิ่มก็อย่าว่ามื้อหน้ามึงจังเอาไปก็ได้
อืม
กูสิไปแล้วตอนนี้
เดี๋ยวมากินแต่หมักแตงออกมาเนาะ
<laughs> แม่น แล้วว่าก็จะกินแต่หมักแตงนั่นบ่ซะเนาะ
อืม
อย่างอื่นคือบ่ได้กินของเราก็บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
อยู่หั่นแหละ
คือเห็นไปพู้
อ่า
ไปลงน้องป่า <laughs> เห็นนะไปลงน้องป่าอยู่นะ เพิ่นไปกับผู้ชายค่ะ
อืม ไว้พาผู้ชาย
ไปไปหาผู้ชายผู้ชายกับผู้ชายน้อยนะพี่น้องเอ้ย
อืม แต่วุ่นๆอยู่
แม่นผู้ชายน้อยแต่คนเพิ่น
คือมีหยังเด่นในมือนี่นะ
บ่ได้มีหยังละมาซื่อๆ
มาซื้อแพมเพิร์สให้เด็กหน่อยนะ
แม่นติ อืมก็เรามีหยังที่ให้เขาเรื่องโลด
หาสิมาซื้อ หาสิมาซื้อครีม
อย่ามาเข้ามาสุ
จะนี่มาซื้อครีมไปทาหน้า
ก็ได้ว่าละบ้าแป้น ไปฟังกันกันเด้อเขาสิมาคอเฮาก็ได้ว่า
โอ้ <laughs> เอ้ยบ่มีดอกยังหึง
อย่าอยู่เฮิงลายสามสิบกว่าแล้ว
โอ้ยก็อย่า
สมควรมีลูกได้แล้ว
ก็อย่าแล้วล่ะบ่าวเอ้ยเฮายังซื่อๆอยู่ อันเต็มจริง
หลายคนก็สิสงสัยเนาะว่ามึงน่ะสามสิบกว่าเลยเด้เนาะตอนนี้
แม่นเฮาน่ะซื่อๆอยู่
เขาก็สิสงสัยว่าเออสนี่นี่เคยมีรั้วมาก่อนบ่
แม่นบ่มี
บ่เคยพี่น้อง <laughs>
บ่เคยมีแต่ว่าในใจก็ซื่อๆอยู่ได้ล่ะบ่าวบ่ได้คิดว่าเอออยากมีครอบมีครัวบ่อยากมีลูกเฮาธรรมดา
เอา เข้ามาตอนอยากมีนะ ก่อนหอดซาวแม่นอยู่
เออตอนสิบแปดน่ะเคยอยากมีแฟนอยู่
น่า
แม่นเคย
เคยอยากมีแล้วก็ผิดหวังมาเลยแหละมันก็เซยๆได้
นี่ช่วงสิบ
แม่น
อืม
ช่วงสิบเจ็ดสิบแปดอยากมีผู้บ่าวอยากมีผู้บ่าว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านี่ จวดจ้าแหละไก่ซาว
แม่น <laughs> บุญปะ
ถ้าจากสิบเก้าผ่านไป
แม่นซื่อๆ
เฮาสิเฮา
เซยบาน
แม่น
ก็ธรรมดาเฮาก็ได้
น่ะน้องนาก็สาวปลายน่ะเด้
สิฮอดเช้าหาเลยดิ
<coughs> มันมันมันเกินเลยเลยวัยเลย
เฒ่าเลย เฒ่าเลยเด้นี่
เมื่อนั้นก็จะว่ากูเห็นถ่ายรูป
เว้าอายุเจ้าของ
ไป
เจ้ามาไวโพดเฮาแนมหาจนว่าคอสิ บิดสิเบื่อน
พังเฮาเข้าไปนะเฮานึกว่าสิเจอเจ้าแล้วก็เจอเจ๊ใดเฮาเข้าไปมันน่ะ
อืม ไปพอบ่เจอจักคน
ไปผัดเลี้ยวหาผัดบ่มี จักไปทางใดเจอเจอแต่สาวจ้อยกับอัน
เจอแต่สาวจ้อย เขาบ่าวดาว
บ่าวดาแล้วกับ
อืม
กับผัวป้าว่า
น้องดาวยังไม่ได้มาบอสสู้ไปนะ
เฮ้อ
โอดโพ
เขาพบแบบว่า
ดาวมาก่อนเฮาน้อยหนึ่งเนาะเฮาก็ได้ออกมาคือกันเฮาก็ไปแป๊บเดียวเฮาก็มา เฮา
ไปเต้นรำวงรอบ
ละบ่าวฟัง
สู้นะนะ
จนจนแข้งมาโตมื้อนี้จักสิเต้นได้ได้เหมือนกลางเว้นเนาะคนบัดหลายบัดนี้
ฟัง อัน เฮาเฮาสิเว้าความชั่วให้ฟังมื้อนั้นน่ะ
อืม
<laughs> ไปจนฮอดห้วยม่วง
พี่น้องเอ้ยไปทางนั้นกับคายหน้าทางนั้นมันน่ะ มันต้องคือหมู่
<laughs> ไป ไปฮอดห้วยม่วงแม่นบ่เฮาหัวควันอันน้องนาดว่าน้องนาดลืมโทรศัพท์
ลืมโทรศัพท์
<laughs> ที่จริงแล้วตัวเองลืม
เออ ไปกับก๊อฟเพิ่นว่าอีนี่มันมันบ่ลืมน่ะมันถ้ามันไปไสน่ะมันบ่ลืมน่ะมันบ่ได้ออกจากเฮือนเพิ่นน่ะมันต้องลืมเพิ่นก็ฮู้
เฮาก็หัว แหละเฮาก็หัว
เพิ่นก็
อืม
บ่แล้ว
ไปฮอดห้วยม่วงบัดนี้ยกหาโทรศัพท์เองลืมคือกันเขาก็จะมาหัวน้ำลังบัดนี้
ลืมแล้วเขาบ่ให้กลับบัดนี้
โอ้
เฮาโอ้ยว่าซั่นว่า
เขาบ่บ่ให้กลับแล้วบ่าวไปนั่งเฮ็ดโกซูอยู่บ่ได้มื้อนั้นน่ะ
มาหัว มาหัวทีหลังนี่มันดังกว่า
เมื่อนั้นได้
เอ้า
อะไรวะฮะ
ไปนั่งเฮ็ดโกโซอยู่เขาเล่นโทรศัพท์แซวๆก็นั่งซื่ออยู่ <laughs> ลืมโทรศัพท์ไว้อยู่เรือน
จะแม่นซ่า
อีแม่ว่าโอ๊ยคันเป็นแบบนั้นก็บ่ไปหัวมันแล้วล่ะว่า เห็นอันนั้นเนาะความแม่น
ไปกะฟ้าวมาแล้วก็เอาขึ้นบัวคำเด้มื้อนั้น
เออเฮาเห็นอยู่ เฮาว่าเอ้าจะไปดองอยู่ไปมาเปิดเบิ่งบัดเห็นอยู่พุ่นเลย
อืม
อืมว่าจะแม่นเพิ่นไว
ก็อยู่กับบ่ม่วนน่ะสู้ กูอยากมาแล้วแบบว่า แนมเบิ่งก็ มีแต่คนหน้าตาที่แบบรู้จักหั้นนะ โอ้กูอุตส่าห์เข้าไปในเมืองขนาดนั้นวะ
<laughs>
เออ
อิหยังวะ
เขาก็สิรู้จักนั่นแหละ
แต่แท้เนี่ยมีแต่คนบ้านเฮาน่ะเข้าไป
แม่น
หลายคนบ้านเฮาเฮาไปพ้อก็หลาย
อืม
อืมเขาเจ้า
ผู้สาวบ้านเขาเจ้าน่ะคือบางๆหนึ่งได้เนี่ยไปทางใดเห็นแต่คนแบบคนหูจักหั้นนะ
บ่ค่อยมีบ่ค่อยมี
แม่นแม่นแม่น
เออ
มีคนโอ้บ่คักเด้ วางตัวบ่ถูก
อยากไปแบบว่าบ่ให้ฮู้จักไผ
อืม
แม่น
แบบบ่รู้จักไผแล้วเราแบบเต็มที่หั้นนะอา
มันม่วนนะคันเราบ่รู้จักไผน่ะ
แม่น
ไปน่ะเราม่วนได้
เรากล้าเฮ็ด
จนแม้แต่ว่ามื้อนั้นแต่ว่าแข่งเอาออกไปเตะก็จะออกไปไปพอดลำวงน่ะพอดพอด
แม่
มันว่า
ครูก็บ่าวตายแต่ว่า มือก็แข็งแข็งพี่น้องเอ้ยสิย่างก็ขาก็แข็งโอ้ย
ว่าเขาเจ้าก็เลียวเบิ่งแบบเนาะ
แต่เขาบ่ได้เพลงสิจบจักเทื่อ
ห้องห้องแบบ
มาใกล้ว่า
ว่ะ แต่ว่ามื้อนั้นเราบ่ได้ถ่ายคลิป
โอ๊ยจะบ่สิพาเอาเมือยังไง อัน
อืม
เฮาว่าสิให้จัดห้องจัดห้องรำวงแล้วนี่นะฝ่ายเจ้าบ่าวสิออกไปยืนก่อนนี่ว่าซั่น
อือๆๆๆ อือๆๆๆ
โอ้ว่ะ
เอิ้นอย่าได้เอิ้นเบาอันเอิ้นชื่อเจ้าแหละ มีเอิ้นชื่อเจ้าแล้วตอนเช้าไปน่ะ
แปลว่าแปล
แล้ว
อืม
ว่าบ่าวไก่น่ะเราจดไว้แล้ว
ก็ชื่อ มี มีชื่อเจ้าแล้วก็ชื่อเบานิลอน
อืม
เอ้าห่อแล้วบ่าวเมื่อน่ะ
เราไปก่อนแล้วก็นี่ร่อนก็ก็เจ้าเอิ้นน่ะฝ่ายเจ้าบ่าวแม่นบ่
แม่น
แม่นแปลว่าเขาเจ้าน่ะจดไว้เรียบร้อยแล้ว
ว่าอยู่
แล้วเจ้าน่ะมามาปาอันนั้นน่ะนะอืมประมาณนั้นน่ะเออ
บ่มันอยู่ในบัตรเชิญหั้นน่ะ อยู่ในบัตรเชิญเลยเอิ้นตามบัตรเชิญ
แม่น เจ้าน่ะมาปาเฮาย่างเข้าไปก็นั่งเปาะแป๊บเดียวเนาะก็ได้ยินเสียงเอิ้นชื่อเจ้า
เดี๋ยวไปพอด
เรียกว่าอยู่ทางในบ่ก็บ่เห็น
อืม เอิ้นชื่อนะเอิ้นชื่อออกไปเฮ็ดหยังนี่
ออกไปพ่อละมงแล้ว
ออกไปเป็นเป็นเกียรติแล้ว
อ่าพ่อละมงแล้ว
ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายซ้ายแล้ว โอ้ยญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายซ้ายพูนสอดพู้นแล้ว
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าออกไปพ่อเมื่อไหร่มีแต่คนหูจักแต่
แม่น แม่น
มือกับแข้งขากับเดินจนบ่อยากเป็นเลยโอ้ยตายแล้วว่ะ
แม่น
ใจหนึ่งก็บ่อยากอยู่ใจหนึ่งก็เสียดาย
สองจิตสองใจ แม่นอยู่
บัดนี้พัด พัดเวียงเรามันต้องได้ไปหั้นนะ
อืมแม่นเราก็ไปธุระ
อืม
มื้อนั้นเราไปพุ่นแล้วก็ฮอดพุ่นโอ้ยไกลได้ไปเบิดมื้อนะมื้อน่ะ นั่งรถเอาน้องเบนนี่ไปนำ
คือว่าไม่นี่ไปนำเลยนะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
พามินี่ขึ้นไปนำ
เฮานั่นเฮานั่นนำนั่น คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนี
เอา
เกอเกออีกแล้ว
ป่าเด้อพี่น้อง
กำลังรอพัง
สบายด
แต่แมนสั้นพอดีแล้วเนอกกูออกกัน
ี อืม
แล้วก็จะ
สายตาประสาที่ปฏิบัติต่อได้นะสู
แม่น
คนประท้วงมาในตอนนั้นนะ
แม่น
แต่แถมแบบมีแต่คนหูจัก
เอาไปเต็มเดี๋ยวมีแต่คนรู้จัก
ญาติเขาว่าเอิ้นญาติทั้งฝ่ายซ้ายเนาะ
แอน
ก็เอิ้นสื่อจุเจ้าสองคนอีก
อากะแนมหาได้จน
ปู้ ว่ะคือสิอยู่อยู่ทางในบ่วะ
เขาเอิ้นจนเมื่อยนะ